มาจา สุปทากินางกายกรรมังวาจากรรมังปทากินางปทากินางมโนกรรมังปเนเทเตปทากินาปทากินานิกตวานรภตันเทปทากิเน สุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสะสะ ยาติปิเต ราชาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสะสะ หิยาติปิเตอันธรานทาสุขิตาวิรุณ พุทธศาสเนอโรคาสุขิตา สหสะเพหิยาติปิ บัดนี้เราท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญบุญบารมีทางกายทางวาจาทางใจบริบูรณ์ครบทั้งสามประการ สมเจตนาปรารภเราท่านทั้งหลายแล้ว เพื่อให้เกิดปีติในการสร้างบุญบารมี
สวัสดีปีใหม่โยม อนุโมทนาสาธุญาติโยม นะตอนนี้เข้าสู่ปีใหม่แล้วนะก่อนที่จะเข้าสู่บรรยากาศอื่นๆก็เดี๋ยวรอให้ทางทางจุดพลุเรียบร้อยนิดนึงเอาญาติโยมประนมมือกันทุกคน ประนมมือกันทุกคนตอนนี้จะรับพรใหญ่ บุญกุศลทั้งหลายที่เราได้ทำมาตั้งแต่ต้นด้วยการอาราธนาศีลอาราธนาธรรมแล้วก็ตลอดถึงในการเจริญจิตภาวนาขอญาติโยมทั้งหลายได้ประนม